อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับเนาะ พบกับช่อง Action Major อีกตามเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมจะพามาดูบ่อน้ำพุร้อนมะลิกานะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะครับของอำเภอแม่อายนะครับแล้วก็ถูกทิ้งร้างไปนะครับตอนนี้เขาก็ทำการปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปมาครั้งหนึ่งละเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นบ่อน้ำร้อนที่ถูกทิ้งร้างไปไม่มีคนดูแลนะครับผมหลังจากคลิป ถูกเผยแพร่ไปก็ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงแล้วนะครับซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อน ธรรมชาตินะครับ คล้ายๆกับบ่อน้ำพุร้อนฝางเลยเดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆนะครับว่า มีการปรับปรุงยังไงบ้างเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเนี่ยแหละครับ อยู่เส้นทางสายหลัก จากอำเภอแม่อายไปอำเภอแม่จันเนี่ยแหละครับ ใครที่อยู่ อะไรใครที่อยู่อำเภอแม่อายเนี่ย <coughs> ทราบเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าวิวที่นี่มันสวยดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ลองหาใน Google Map ดูนะฮะ บ่อน้ำพุร้อนมะลิกานะครับก็เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่เก่าแก่ของอำเภอแม่อายนะก็น่าจะมีมายาวนานกว่า สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับพอๆกับบ่อน้ำพุร้อนฝางแหละตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นบึงเฉยๆ ไม่ใช่อ่า บ่อน้ำร้อนนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่หรือเปล่า ตรงนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าไม่ได้มา โอ้นานเกือบปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของบ่อน้ำพุร้อนมะลิกานะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอันดับแรกเลยคือสะพานตรงนี้สะพานไม้ไผ่ตรงนี้พ่อแม่พี่น้อง คือเขาสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ บ่อน้ำพุร้อนมะลิกา อยู่ตรงค่ะเอ่ออยู่ข้างๆอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อ่ะครับ อยู่ข้างๆกันเลยก็มีป้ายบอกอยู่นะฮะ มีป้ายบอก ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าร้อนหรือเปล่านะผมก็ลืมไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามือจุ่มๆดูนะฮะ เนี่ยเขามีการปรับปรุงนะ ทำเป็นอ่า คล้ายๆกับน้ำตกอะ ตรงนี้ก็มีการตกแต่งเป็นสวนหย่อม นะครับ แต่ตรงที่ยังไม่ได้ปรับปรุงก็คือ ตรงนี้นะครับ เป็นห้องอาบน้ำร้อนนะ ก็คาดว่าน่าจะ รองบประมาณก่อนเนาะ สวยเนาะ สวยไหมเออถ่ายคลิป ถ่ายคลิปรีวไปถ่ายอะไรไป อันนี้ลง YouTube อย่างเดียวนะครับ ผมเคยทำคลิปนี้ไป ครั้งหนึ่งแล้วครับเมื่อปีที่แล้วท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปชมได้นะคลิป บ่อน้ำพุร้อนมะลิกานะครับตอนนั้นนี่ตรงนี้นี่ยังไม่มี ยังเป็นป่ารกทึบอยู่เลยตอนนี้เขามีการ ตกแต่งใหม่นะครับ ตกแต่งใหม่ นี่มี ตุ๊กตาให้ถ่ายรูปด้วยนะ ก็ลองลองเอามือจุ่มๆดูเนาะ ว่า ตรงไหนร้อนตรงไหนไม่ร้อนแต่ตรงตรงนี้ไม่ต้องจุ่มละ เดือดบุดๆนี่ ร้อนแน่นอน <laughs> ถ้ามีตะไคร่น้ำแบบนี้เนี่ย ร้อนแน่นอนมีไอน้ำด้วยแต่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าร้อนหรือเปล่า ที่มันไหลไปตรงโน้นน่ะ ลองลองเอามือจุ่มๆดู เฮ้ยไม่ต้องจุ่มแล้วมั้งไอออกเลย ไอมันออกอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องจุ่มแล้วเนี่ยลองแต่แต่ดูดิ
ร้อนอยู่
ก็คือแบบ อุ่นๆครับไม่ถึงร้อนเนี่ยมือแช่ได้เลยเนี่ย อุ่นๆไม่ไม่ถึงขั้นกับร้อนครับเนี่ยตรงนี้มือแช่ได้ ต้มไข่ไม่น่าสุก ต้มไข่ไม่น่าสุกนะฮะ ตรงบริเวณนี้มี เจ้าแม่กวนอิมนะฮะแกะสลักด้วย ตรงนั้นเป็นร้านค้านะฮะ ตรงนั้นเป็นถนนสายหลักพ่อแม่พี่น้อง ถนนสายหลักอำเภอแม่อายถึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับไปเดี๋ยวลองขึ้นไปดู บ่อด้านบน นะมีอีกหนึ่งบ่อพ่อแม่พี่น้อง ไปวันนี้พารีวิวสั้นๆนะครับ กับคลิป บ่อน้ำพุร้อนมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่เก่าแก่นะประวัติไม่มีนะครับประวัติไม่มี ไม่มีใครเขียนประวัติไว้นะครับ คือผมเห็นป้ายบอกตามทางอ่ะ มาหลายปีละเกิดมาก็เห็นละบ่อน้ำพุร้อนมะลิกา ไม่เคยมาสักทีละ เออไม่เคยมาสักทีตอนเป็นเด็กอ่ะ จะเคยมาก็ตอนได้เมียอยู่อำเภอแม่อายนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวพาดูตรงนี้กัน ตรงนี้นะครับ บ่อน้ำพุร้อนเนาะพาดูตรงนี้ก่อน หลายๆคนยังไม่ดูคลิปไม่ได้ดูคลิปเก่า เนี่ยครับ อยู่ ข้างๆ พุทธเจ้าห้าพระองค์เนาะ
ไปแล้ว
อ่า ตอนนี้ครับ เป็น รูปแกะสลักของเจ้าแม่กวนอิม พี่น้องนะ เอาปะลองไปดู พาไปดูความเปลี่ยนแปลง ตรงนี้ก่อนสะพานก็เปลี่ยนแปลงใหม่หญ้าเยอะอะไรเขาปลูกใหม่หมดเลยนะครับ
เปลี่ยนแปลงใหม่หมด
อ่า มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับคลิปบ่อน้ำพุร้อนมะลิกานะ
อู้
เออ นะครับ ตรงนี้น่าจะร้อนกว่าเมื่อกี้นะดูไอ คละคลุ้งเชียวตรงนี้น่าจะเป็นน้ำเย็นนะครับน่าจะไม่ใช่นะ
มีน้ำเย็น
เราสามารถ แยกออกได้เลยนะครับว่าตรงไหนเย็นตรงไหนร้อนอ่ะถ้ามีตะไคร่น้ำเขียวๆแบบนี้นี่คือน้ำร้อนแน่นอนพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยครับ ถ้าเป็น บ่อน้ำพุร้อนฝางนี่จะอุณหภูมิประมาณ แปดสิบเจ็ด องศานะครับสามารถต้มไข่สุกได้ภายในครึ่งชั่วโมงแต่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่รู้ว่ากี่องศานะ เดี๋ยวลองเอามือสัมผัสดูว่า จะร้อนกว่าบ่อเมื่อกี้หรือไม่นะครับ
ก็จะร้อนกว่า
สมัยปีที่แล้วเรามาตรงนี้ยังเป็น หญ้าทึบอยู่เลยเนาะน้องเนาะ แล้วบ่อก็ลึกมากนะตรงนี้เขาน่าจะปรับปรุงใหม่ละปรับปรุงใหม่เยอะเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องบ่อน้ำพุร้อนมะลิกานะครับหากใครสงสัยว่ามันหน้าตามเป็นยังไง อยู่แม่อายยังไม่เคยมาเลยก็ดูดูเอาได้นะครับดูเอาได้ เนี่ยตรงนี้เลย สวย นะครับ สวย ไม่ได้มีค่าเข้านะครับเข้าชมฟรีเลย ตรงนี้คงไม่ต้อง ไม่ต้องลองแล้วมั้งลอง ไม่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 จะลองดูว่ามันร้อนกว่าบ่อเมื่อกี้หรือเปล่า เอ้ยอันนี้ร้อนอันนี้ร้อนอันนี้จุ่มแช่ไม่ได้ รู้อยู่ว่าร้อนอ่ะ เออร้อนกว่าบ่อเมื่อกี้ครับตรงนี้ คือจุ่มมือแช่ไม่ได้เลยตรงนี้ปรับปรุงใหม่ ตรงนี้ก็ทำใหม่ด้วยเนี่ยบันไดตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นน้ำมาจาก นาเขาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
โอ้ใบนี้ทุกเลยอ่ะ
ไหนดูรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะปกติคลิปช่องเราเดี๋ยวนี้ไม่มีใครดูเลยนะครับ คือมันแล้วแต่ YouTube อะว่ามันจะดันคลิปเราหรือเปล่า
ก็ใช่อันนี้ซุกเลยใบน่ะต้มอ่ะ
โอ้นี่คือกิ่งไม้เนาะกิ่งไม้มัน
เอาเข้ามาซุกเลย
มันหักแล้วมันจมลงไปคือ สุกเลยว่างั้น นี่แหละก็มีอยู่เท่านี้พ่อแม่พี่น้อง สามารถเข้ามา ชมมาเที่ยวได้นะครับมาพักผ่อน พา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวมาต้มไข่กันได้นะถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับบรรยากาศมันดี เนาะ ก็มานั่งชมวิวชมธรรมชาติกันแล้วครับ เดี๋ยวผมพาดูตรงนี้อีกนิดนึง มันคืออะไรวะ <laughs> มันคืออหย่างวะ เอ้า แล้วคือทางไปไหนมานี่ โอ้บ่มีอย่างแล้วเนาะก็ไปทะลุที่เดิมอะล่ะ ตรงนี้ก็เป็นหนองน้ำ หนองน้ำอะไรไม่รู้เนี่ย เออก็มีอยู่เท่านี้ ครับสำหรับ บ่อน้ำพุร้อนมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรายงานสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่อายที่มีชื่อว่าบ่อน้ำพุร้อนมะลิกาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ